จะถามเรื่องกองหลีดหน่อยอันนี้มีคลิปที่แบบมีสปอนเซอร์มานะตัวโ o สต์เปกอะลงทุนหลีดปันผลสิเอร์นเสี่ยงต่ำจริงไหมเนี่ยแนะนำไปดูกันนะครับถ้าใครสนใจแนวปันผลนะเผื่อเป็นข้อมูลนะครับอ่ทีนี้เขาถามจากคําถามจากคลิปนี้นะเขาถามว่าลงทุนในกองหลีดมีระยะเวลาที่กําหนดไหมสามารถซื้อขายในตลาดหุ้นได,ได้ในตลาดได้เหมือนหุ้นไหม ใช่เหมือนกันครับเบิร์ตซื้อขายเนี่ยใช้ติ๊กเกอร์หรือว่าอชื่อย่อหุ้นเนี่ยครับเหมือนหุ้นทั่วไปเลยเบิร์ตซื้อขายในสตรีมมิ่งเลยครับเบิร์ตครับในสตรีมมิ่งเลยครับพิมพ์ชื่อ prospect ในสตรีมมิ่งได้เลยครับเจอเลยครับโ okay. อเคมีระยะเวลาใหม่ระยะเวลาใหม่ถึงเดาว่าอาจจะถามเหมือนเหมือนพวกกองทุน<อ>รวมวอะไรพวกนี้แน่เลยใช่อืม เออเรื่องระยะเวลาเนี่ยต้องบอกว่าโดยปกตินี่นะครับแต่าะกองลีดเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขาเรียกว่าระยะเวลาพวกลิสโฮอย่างเงี้ยก็จะมีระยะเวลาบอกด้วยครับเบิร์ดว่าเขาเนี่ยเหลือระยะเวลาเนี่ยของซับแต่ละซับเนี่ยอีกกี่ปีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกด้วยครับส่วนมากก็จะค่อนข้างนานครับแต่ส่วนกองโปรสเปกเนี่ยจริงๆแล้วตัวผู้จัดการกองเนี่ยนะครับเ,เขาก็จะมีเาขาเรีออย,ยกนโยบายในการที่จะ เอ่อ uh, forever อ่ะนั่นแปลว่าต่อให้กองนี้จะหมดอายุเขาก็จะซื้อกองใหม่มาเติมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ครับอืมอืม